สวัสดีครับพบกับ KRsmartCar วันนี้อยู่ที่สาขาราชบุรี สวัสดีคุณลูกค้านะครับทุกท่าน แฟนเพจ KRsmartCar วันนี้อยู่กับผมสมบัติแจ่มจำรัดหรือว่าปุ้ย KR พร้อมทั้งน้องจ๊อบ KR วันนี้พามารับชมรถเก๋ง ซีดาน Honda รุ่นน้องกลางแต่ปัจจุบันชื่อนี้กลายเป็นน้องเล็กไปแล้ว แต่สำหรับคุณลูกค้าที่ยังรักและหลงไหลในซิตี้ที่ใช้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ซึ่งเริ่มมีกันมาตั้งแต่ปี 1996 เนาะถ้าจำไม่ผิด 1996 มีแล้วซิตี้นะครับแล้วก็ change กันมาเรื่อยๆ ปรับมาเรื่อยๆนะครับเข้ามาในไทยประมาณปี 1996 ตัวนี้นะครับจดทะเบียนในปี 2018 เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี VTEC รุ่นสุดท้ายเครื่องยนต์รองรับ E85 หน้าตาดีไซน์ใหม่และดีไซน์สุดท้าย หน้ากระจังโลโก้ Honda นะครับ Honda เป็นตัวใหญ่ๆ แล้วก็เส้นสายนี่เป็นโครเมียมต่อมาถึงไฟตาเลยแล้วก็ไฟตาก็จะเป็น4ขีดนะ1 2 3ขีดแล้วก็มี LED ด้านล่างตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับรหัส SV City นี่มีด้วยกันทั้งหมด4รุ่นเนาะ SV แล้วก็ V บวกแล้วก็มาด้วย SV นะครับโฉมนี้นะไม่มี RS นะครับไม่ได้ทำ RS ออกมา ตัวนี้เป็นสีเทา เดิมเป็นล้อแม็ก ขอบ 16 นิ้วนะครับ ยางซึ่งอาจจะใช้ไม่ได้ 3 ปีก็ยกออกไปเลยใส่ 15 นิ้วให้มันสวยเล็กลงแล้วก็ นิ่ม ขับนิ่มขึ้น แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมัน เพิ่มขึ้น ได้ยาง 19555 15 เนาะยางปีอะไรครับ
2021
21นะครับก็คือยางปีนี้เลยจะหมดปีแล้วนะครับก็ยังเป็นยางปีนี้อยู่ ใช้กันยาวๆถึงสงกรานต์ปีหน้านะครับยางปี 21 คือโรงงานยางก็จะไปปั๊มกันนู่นนะครับกลางๆปีนะครับ 2022 ถึงจะมา เรามาไล่เลียงดูสภาพโดยรวมของรถยนต์ 1,500 ซีซีปี 2018 SV รหัสท็อปของ City เครื่องยนต์มาด้วย Honda นะครับ Honda VTEC iVTEC 1,500 cc 117 แรงม้า ก็น่าจะเป็นบล็อกที่ใกล้เคียงกับที่ไปวางใน Civic หรือว่า Accord ที่เป็นเทอร์โบนั่นเองนะก็คือเป็นบล็อกต้นแบบ 1,500 ซีซีเช่นเดียวกันนะครับ ยัดเทอร์โบไปซะ ไปวางให้ Civic นะครับทำ3สูบ มาใส่ให้ City แทน เรามาดูสภาพโดยรวมกันนะเริ่มจาก ตัวถังก่อนเลยนะครับนะมาที่แก้มหรือบังโคลนด้านขวา ก็มีรอยละอองสีนิดหน่อยนะครับพ่นสีมาบางๆไม่มีรอยเฉี่ยวชนแน่นอนรับประกันเรื่องการชนเดี๋ยวเราเอาใบเซอร์หรือใบตรวจสภาพให้ดูในท้ายคลิปก็แล้วกัน อันนี้คือกาวโรงงานนะครับยังอยู่นะครับนิ่มๆยุ่นๆอย่างนี้เลยนะครับกาวที่ยังไม่พ่นสีจะเป็นสีนี้นะครับสีออก นวลๆอย่างนี้นะครับสีไข่ไก่ แต่ถ้าพ่นสีแล้วก็จะมาเป็นสีนี้ กาวตัวเดียวกันนะครับ ที่กดให้ดูนี่คือเราให้ดูความเดิมของตัวรถนะครับ หัวน็อตก็มีรอยขันถอดนิดหน่อยนะครับ น่าจะเกิดจาก ติดสติกเกอร์นะครับหรือว่าเป็นลายคาร์บอนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีรอยกาว ก็มีการจัดการขัดพ่นสีให้มาอย่างเรียบร้อยนะครับแต่ว่าตัวโครงกาว นะครับยังเดินสวยๆเต็มๆเดิมๆนะครับตามอกฮอนด้ายังอยู่ ครับ อันนี้ครับมาเรามาดูกันที่แก้ม แล้วก็มาต่อกันที่บานประตูด้านขวา ครับ ตัวนี้ตัว SV นะครับจะเป็นชุบโครเมียมทั้งตัวเลยนะครับมือเปิดแล้วก็มีปุ่ม ครับ ปิดเปิดล็อก ประตูนี่กาวนี่จะออกกลมๆหน่อยนะครับอันนี้เราพาดูเลยนะครับรอบๆคัน มี ลูกค้ามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็ กำลังรีวิวอยู่ครับถ่ายทอดสดนะครับ ครับผมสักครู่นะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่พี่
มีลูกค้ามารับชม walk in หน้าร้านเลยขอนี่คือเป็นข้อบ่งชี้หรือว่ายืนยันว่าคลิปของเราเป็นคลิปสดจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เรา stream สดเลยนะครับก็คือลูกค้าสามารถรับชมพร้อมกันได้ทาง ช่องทางออนไลน์แล้วก็ walk in หน้าร้านใช่ไหมครับ รับชมกันสดๆเลยเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ อ๋อ Honda นี่จะมียางให้2ชั้นเลยนะครับไม่มียางนอกยางใน <laughs> นะครับ ส่วนใหญ่รถจะมีชั้นเดียวเนาะมันกระแทกแล้วก็ไปอยู่ที่ข้างประตู
ใช่ครับ
อันนี้มาอยู่ที่โครงเลยนะครับ
อ๋อให้สองเส้นเลย
เวลาอ๋อนี้ไม่อยากแกะนะครับอาจจะมีซีลกาวหรือเปล่านะครับแต่ให้ดูในแล้วกันเนาะ
ดูในดีกว่านะครับ
นี่แล้วเก็บด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งไปที่ศูนย์ Honda ไปสั่งอะไหล่ยางนะครับ ทางช่างศูนย์จะบอกว่ายางตัวล่างหรือตัวบนนะครับอ๋ออันนี้
ตัวนี้น่าจะติด
อ๋อเป็นกิฟต์ไม่เอาเดี๋ยวกิฟแตกแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้เราดูสีแล้วกันนี่คือเดิมๆมาเราไม่อยากที่จะไปรบกวนของเดิมมากอันไหนที่ถอดได้เราถอดให้ดูนะครับเผื่อลูกค้าบางคน ไม่อยากให้มีการดึงเนาะ
อ่า
ใส่ลงไป จะเข้าไม่ดีหรือว่าอาจจะปิดแล้วน้ำเข้าก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเคาะให้เรียบร้อย
อ่า
ครับแต่ละเดิมจริงๆ
ไม่ได้แตก ขออภัย
นะครับ สีมีเก็บบ้างบางๆเลย อันนี้เราพาชมกันสดๆเลยนะครับ ลูกค้าวอล์กก็ดูได้เลยนะครับ ลูกค้าที่ชมผ่านทางไลฟ์สดของเราวันนี้ก็สามารถทักทายคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ อันนี้เราให้ดูสดๆกันเลยนะครับ รถเหลือไม่เยอะเลยครับ ซื้อไม่ทันจริงๆนะครับ ปีนี้ รถขยับราคาขึ้นแล้วก็ บิวไม่ทันนะครับอันนี้กาวเราจิกให้ดูเลยนะครับพาดูรอบๆนะครับ สีมีเก็บด้านนอกบางๆนะครับ แต่ตัวโครงสร้างนี่คือเดิมๆรับประกันรถของ KR ไม่มีการเฉี่ยวชนอย่างหนักๆแน่นอน แกะให้ดูเลยนะแกะได้เราแกะให้นะครับ อันนี้มันเป็นกิฟต์นะครับเรากลัวกิฟต์แตกนะครับ เดี๋ยวทำให้น้ำเข้านะมีเลยเสียงลม
ตัวนี้ ตัวนี้ขออภัยไม่แกะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่ผมเอานิ้วชี้นะครับขออภัยไม่แกะนะครับ
น่าจะมีเฉพาะซิตี้นะครับ เพราะเรา ไลฟ์มาหลายรุ่นนะครับ ยางส่วนใหญ่จะไปติดอยู่ที่ขอบประตูเนาะ
ใช่ครับ
แต่รุ่นนี้มีกาวบนนี้ด้วยพาดูเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ขอบยางอยู่ที่ประตูใช่ไหมครับ แต่คันนี้รุ่นนี้ขอบยางมาอยู่ที่ตัวโครงรถเลยแปลกๆนะครับ ก็ได้รับชมกันไปครับผม ต่อมาเรามาดูกันที่บานท้ายอันนี้ครับมา กาวเดิมนะครับ แต่ก็มีพ่นสีนะครับ เราชี้แจงเลยนะครับ แจ้งกันแบบตรงๆไปตรงมานะครับ มีพ่นบอกมีพ่นนะครับ ก็ดูกันไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าไม่มีการชนนะครับ คือเดิมชิ้นเดิมของโรงงาน ตะเข็บ โครงท้ายก็เดิมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกัน ยังมียางอะไหล่ให้นะครับ มีแม่แรง ครับ แล้วก็มียางเล็กๆเอาไว้ให้กับ คุณลูกค้าได้สามารถเปลี่ยนได้เองในกรณียางรั่วหรือยางแตก อันนี้ก็คือกาวตัวเดียวกันนะครับ ที่ปั้นมาแล้วก็มาซีลที่ขอบประตูและฝากระโปรงหน้าหลังนั่นเอง แต่นี้คือไม่มีการพ่นสีนะครับอันนี้จากรถใหม่ป้ายแดงนะครับ คุณลูกค้าสามารถสอบถามไปที่ศูนย์ป้ายแดงได้เลยนะครับ หรือว่าเวลารถไปเข้าศูนย์หรือว่า มีงานมอเตอร์โชว์ต่างๆนะครับ เปิดท้ายดูเลยนะครับ อันนี้คือเราไม่ใช่ว่าทำใหม่แล้วลืมพ่นนะครับ อันนี้คือประกอบมาแล้วไม่ได้พ่นนั่นคือการประกอบใหม่มาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าหลายท่าน นะครับ ไม่ได้รับชมรถใหม่ก็อาจจะมองว่าทำไม เก็บ โป๊มาไม่พ่นสี
อ่า
ซึ่งไม่ใช่นะครับ
หลายท่านไม่รู้นะครับหลายท่านไม่รู้
ก็คือมันเกิดจากศูนย์ประกอบรถใหม่มาเลยนะครับ ถ้าได้วอล์กเข้าไปที่ศูนย์รถใหม่หรือว่างานมอเตอร์โชว์หรือว่าตามหน้าห้างเนาะ ก็จะมีรถโชว์นะครับ เขาเปิดไม่ได้ล็อกดึงฝาท้ายเลย เปิด กระดานท้ายยกยางไหลดูเลยนะครับอันนี้เลยนะครับ ก็เป็นความรู้นะครับ ก็นี่เดิมๆจริงๆนะเราไม่ได้มีการพ่น เดี๋ยวเราไม่ได้ชี้แจงคุณลูกค้าเห็นก็จะมองว่า เก็บมาไม่เรียบร้อย ไม่ซื้อดีกว่าใช่ไหมครับ
อ่า
เชื้อเพลิงนะครับรองรับ แก๊สโซฮอล์นะครับหรือน้ำมันเบนซินได้ทุกประเภทเลยนะครับเริ่มจากแก๊สโซฮอล์ นะครับ E10 E20 E85 นะครับ เบนซินไร้สารตะกั่วเท่านั้นนะครับดีเซลใส่ไม่ได้นะครับควันดำเลย ปั๊มพัง <laughs> แกะให้ดูเลยนะครับ ซิตี้นะซึ่งเป็น ยางสองชั้นตรงนี้เราใช้กิ๊บ แปะนะจริงๆมันมีตัวดึงกิ๊บหรือกระชากแรงๆแต่ว่ามันก็เป็นการเสื่อมใส่เข้าไปไม่แน่นอาจจะมีลมเข้าเสียงลมหรือว่ามีน้ำหยดนะครับกลายเป็นไม่ดีนะครับเราไม่ดึงให้ดูแล้วกันดึงตัวในแล้วกัน เอามาดูบานประตู ด้านหลังนะครับข้างซ้าย ไล่ดูมาเลยนะครับกาวสวยๆเลยนะครับวันนี้ฟื้นไปถึงตรงนี้เลยนี่สีเขียว นะครับน็อตดอกจำปาเนาะ นี่รอยแต้มตรงนี้นะครับต่อนิดนี้เลยนะครับ จริงๆนะครับเดี๋ยวถ้าคลิปถัดไปเรามีเวลาเราจะเอานำกุญแจมาไขให้ดูบื้อ เวลาแน่นนะครับ ตัวนี้จะเลยแล้วเพราะว่ามันมีการกินเกลียวนะครับอันนี้คือไม่มีการถอดนี่เรายกตัวอย่างให้ดูนะครับก็คือเดิมนี้มันจะตรงกันนะครับถ้าเราไขกลับมาแล้วไขกลับไปใหม่ความแน่นจะเลย เพราะว่ามันมีการฝนออกไปครับเกลียวมันหาย ก็ชี้แจงให้ดูว่านี่คือเดิมจริงๆนะครับนะ ลูกค้าที่ walk in นะครับขอเวลาเดี๋ยวเราไลฟ์สดเสร็จก็มาดูได้เลยหรือว่าจะดูคลิปย้อนหลังพร้อมกับเราไปก็ได้นะครับเพราะเราชี้แจงอย่างละเอียดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังเครื่องยนต์รายละเอียดการรับประกันราคาเงินดาวเงินผ่อนเรามีให้ครบในคลิปเดียวเลยครับจบครบในคลิปเดียว นี่แผ่นเพจสีเขียว รีเวสตัวใหญ่สีบรอนซ์นะครับไม่ได้มีสีถ้าเป็นของแบรนด์อื่นนะอาจจะเป็นรีเวสสีดำก็เป็นเอกลักษณ์กันไปนะครับก็ เป็นข้อสังเกตของแต่ละแบรนด์ เดี๋ยวเราพาดูภายในรอบหลังอันนี้เราพาดูตัวโครงสร้างหลักกันก่อน หน้าสีเขียวๆนะครับ Honda จะใช้สีเขียวนะครับ เป็นตัวแต้มหรือว่าตัวตรวจสอบกรณีประกอบให้แน่นและแข็งแรง อันนี้ครับ มือเปิดชุบโครเมียมนะครับมือกด ไฟเลี้ยวขึ้นอยู่มุมกระจกนี้แล้วนะครับเพราะเป็นรหัส SV เรามาจบกันที่ แก้มด้านซ้ายนะครับ เสียงบางๆเลยนะครับอันนี้กาวก็เดิมๆนะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกัน เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 117 แรงม้ารองรับ E85 อันนี้ดังไม่หายนะครับ ก็คือเป็น ถ้าจะเป็นเสียงแอร์ตัดฮอนด้าเป็นทุกคันนะครับ ออกศูนย์ป้ายแดงก็ดัง ครับ ดังเบากรณีรถใหม่นะใช้ไปแล้วก็จะดังเพิ่มขึ้นนะครับแก้ไม่หายนะก็คือเป็นเอกลักษณ์ ไปที่ศูนย์ก็ไม่รู้จะแก้ยังไง ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันดังเป็นการลั่นเป็นเอกลักษณ์ของ Honda อยู่แล้ว ครับ คล้ายๆเหมือน สายพานรถ อีซูซุอะไรเงี้ยครับ ที่ดังอันนี้ Honda ก็จะดังเวลาระบบแอร์ทำงานตัดนี่ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับไม่ต้องตกใจ ดังทุกคันนะครับ ใช้ Honda ต้องทำใจนะครับ แฟนๆ Honda จะรู้กัน ไฟหน้าเป็น LED นะครับ อันนี้ เป็น LED หลอดอยู่ด้านข้างนะครับ แต่ว่ามีลำแสง ถ้ามองไกลๆก็จะเห็นยาวๆเลยใช่ไหมครับ แต่หลอดอยู่ตรงนี้สองดวงเนาะ แต่ว่ามันเป็นคล้ายๆเหมือนปล่อง ถ้าอยู่ในที่มืดก็จะเป็นลำแสงพุ่งไปตรงนี้ยาวเลย คล้ายเป็นรูปตัว L นะ เดี๋ยวเราไปดู ออปชั่นและสภาพในรถกันนะครับว่า ก็สวยงามดูแลรักษาง่าย เพราะว่านะครับพื้น กำมะหยี่สี ดำ เบาะก็เป็นกำมะหยี่สีดำ พวงมาลัยนะครับยางไวนิลแอร์ออโต้แอร์ออโต้นี่ได้ตั้งแต่รุ่น V ขึ้นไปนะครับ ปุ่มสตาร์ทก็ V ขึ้นไป นะครับ แล้วก็ V บวกก็จะเพิ่มจอนะครับเพิ่มกล้อง แต่พอ SV นะครับก็จะให้ multifunction 2 อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมวิทยุ ควบคุมการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น cruise control ตั้งความเร็วนะครับ เกียร์บวกลบ paddle shift 7 speed นะ มีให้เรียบร้อยนี่ สัญลักษณ์ SV ของ Honda คือต้องมี Paddle Shift นะครับ SV มี Paddle Shift นะ V ขึ้นไปให้ Air Auto ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ กระจกนะครับ พับไฟฟ้า นะครับ พับไฟฟ้าให้เรียบร้อย กุญแจนะครับ ตั้งแต่ รหัส V ขึ้นไปก็ให้เหมือนกันหมดนะครับที่แจ๊ส ซีวิกนะครับทรงเดียวกันเลย ก็เป็นระบบ Key Control หรือว่า Immobilizer พร้อมกันเลยเหมือนกันหมดนะครับ
อันนี้ V บวก ถึงจะได้
Air Auto V บวกใช่ครับ V บวกเพราะถ้า V จะเป็นสตาร์ทปุ่ม
ใช่
ครับไม่มีจอถ้า V บวกจะมีจอให้
อ่า
ครับผม
อันนี้ V บวก V บวกถึงจะได้
ครับ คือรหัส V ก็จะเพิ่มสตาร์ทปุ่มมาให้นะครับเท่านั้นเองแล้วก็เรือนไมล์จะเป็นสีเดียวกัน แต่ถ้าเป็นตัวรหัส S นะครับไมล์จะไม่มีมิติขึ้นมาก็จะเป็นไมล์บางๆ ออกสี
สีแดงๆ
ครับคือไมล์ standard นั่นเอง ซึ่งเป็นรุ่นเดียวนะครับ ถ้า up ขึ้นมาจากรุ่น S ก็จะได้ไมล์เหมือนกัน แต่ว่าฟังก์ชันก็จะบวกขึ้นมาตามรุ่น อันนี้ SV นะครับ ตัวท็อป สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีป้ายแดงไม่มีผลิตไม่ประกอบแล้วนะครับ ก็จะมีตามโชว์รูม ตามศูนย์ used หรือว่ารถมือสองนั่นเองครับ ก็จะเป็นที่นิยมเพราะว่าซิตี้นี้เกิดมาด้วยเครื่องยนต์1,500นะครับ แต่ว่ามาโดนถ่ายในเครื่องยนต์1,100 ซีซีครับ มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับปรับได้3ระดับใช่ไหมครับ ใกล้ไกล ครับผม เบาะเป็นผ้ากำมะหยี่นุ่มๆสีดำ ดูแลรักษาง่าย หลังคาก็เป็นสีเทา ภายในก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่มความสว่าง ไฟส่องแผนที่ กระจกแต่งหน้าไม่ต้องแย่งกันนะครับ มีซ้ายขวา ไฟเก๋ง ติดครบเรียบร้อย ฟิล์มลามิน่าด้วยนะครับ แผ่นหน้าเต็ม
ไม่มีรอยเจิมนะครับ
ครับผมก็น่าใช้ เดี๋ยวเรามาดูกันในด้านของ ราคามาดูใบตรวจสภาพของ KR Smart Car ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ใบเช็คระยะนะครับ ทั่วไป อันไหนเสื่อมก็เปลี่ยน อันไหนหมดอายุก็เปลี่ยนนะครับ อันไหนใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยน แต่ว่าอันไหนที่ยังอยู่ในสภาพก็เช็คให้ แล้วก็ใบตรวจสภาพของ One2Car Inspection รถ3ปี 2018 อันนี้วันตรวจนะครับมันเป็นล้อติดรถนะครับ ยางไม่ดีออกไปนะครับยกออกไปแล้ว ใส่แล้วแม็ก15ให้เรียบร้อยนะครับนี่ตรวจออกมาเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ อันนี้ครับ วันตรวจนี้เป็นล้อ standard นะครับ ก็ จริงๆแล้ววันทูคาก็ให้ผ่านนะครับ แต่เรามองว่าล้อที่มันติดรถ3ปีก็ เดี๋ยวเรามาดูไมล์กันนะครับ3ปีไมล์ขึ้นเท่าไหร่ครับ อ๋อ ก็100,000บวกยางใช้ไม่ได้แล้วนะครับโละเลย ครับก็เปลี่ยนแม็กให้เลยเรียบร้อย นี่ครับสภาพยาง แต่จริงๆแล้วก็คือเขาให้ผ่านเดี๋ยวเรามองว่าการใช้งานยาวๆก็เป็นเรื่องสำคัญ เราก็เปลี่ยนใหม่ให้เลย1ชุดครับเปลี่ยนเป็นขอบ15ให้ เรามาดูกันทางด้านราคา และโปรโมชั่นของเดือนธันวาคม นะครับ รถจดทะเบียน 5 กรกฎาคม 2551 หรือว่า 2018 นั่นเอง ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 489,000 บาท ออกรถตามโปรเลยครับของ เครือของ KR Smart Car ออกรถ 3 บาท คันนี้ผ่อนล่วงหน้าให้ 2 เดือน ขับไปเลยฟรี 90 วัน ผ่อนเดือนละ 8,900 บาท <coughs> ขออภัยครับ ผ่อนเดือนละ 8,900 บาท 84 เดือน แถมประกันภัยชั้น 1 ให้ 1 ปี และประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีอะไร ให้ 2 เดือน ครับเสียเข้ามาเคลมได้เลย มีบริการรถยกรถสไลด์ฟรีให้ 1 ปี ผ่อน 8,900 บาทนะครับ หรือว่า 9,000 นั่นเองหรือ 18,000 บาทนะครับ เราออกให้เลยนะครับ 2 เดือนแรกนะ 8,900 บาท 2 เดือนก็มูลค่าเกือบ 18,000 บาท เราจ่ายให้เลย ประกันภัยชั้น 1 ให้อีก 1 ปีนะครับ ของแถมไม่ต่ำกว่า 40,000 บาทเลยนะครับสำหรับเดือนนี้ KR Smart Car จัดให้เลยกับ Honda City รถทะเบียนกรุงเทพด้วยนะครับ ลำดับที่ 1 ด้วยนะครับ รถมือหนึ่งป้ายแดงครับ เป็นยูแท้คุณลูกค้าซื้อก็เดี๋ยวถ่ายโอนออกจากเจ้าของเก่าก็เป็นรถมือสองแท้ๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยกับ Honda City ตัวนี้เลยโฉม สุดท้าย เครื่องยนต์สุดท้าย 1,500 ซีซีรุ่นท็อปด้วย รหัส SV สีเทาสวย ไฟสปอตไลท์มีมาครบ ออปชั่นตามรุ่นเลยนะครับ รุ่น SV 1.5 รองรับ E85 117 แรงม้าออกรถเพียง 3 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อน 8,900 บาท 84 เดือน KR Smart Car ชำระ 2 เดือนแรกให้ด้วยนะครับ 8,900 บาท จ่ายให้เต็มงวดและ 2 งวดแรกเลยนะครับ ไม่มีเว้นถึงกำหนดสัญญาเกิดจ่ายให้เลยครับ 2 เดือนแรกครับผม ล้อแม็ก ดำปัดเงาขอบ 15 ยางใหม่ปี 2021ติดเครื่องนี่น้ำพ่นเลยนะครับ เครื่องยนต์ใช้ได้นะครับ สอบถามช่างเครื่องได้เลย เครื่องยนต์ถ้า เป็นเบนซินติดเครื่องน้ำพ่นออกอุณหภูมินะครับ ได้เครื่องยนต์แน่น ใช้ได้อีกนาน สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจรถยนต์ Honda City 1.5 SV ปี 2018 คันนี้ราคา 489,000 บาท ผ่อนเพียง 8,900 บาท 84 เดือน แถมประกันภัยชั้น 1 ให้ 1 ปี KR Smart Car ผ่อนให้เดือนที่ 1 และเดือนที่ 2 นะครับ 1 และ 2 เลยนะครับ ไม่มีเว้นระยะ ไม่มีให้คุณลูกค้ารักษาเครดิต หรือว่าสร้างเครดิตแล้วเรามาผ่อนให้ในช่วงหลัง เราให้ช่วงที่ 1 เลยช่วงแรกเลยเดือนที่ 1 และเดือนที่ 2 เราจ่ายให้เลย รถคันนี้โชว์อยู่ที่ KR Smart Car สาขาราชบุรีตั้งอยู่ที่ติดถนนเพชรเกษมนะครับ ถนนหมายเลข 4 หรือว่าทางหลวงลงใต้ อยู่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีมาไม่ถูกเดี๋ยวท้ายคลิปใต้คลิปเราจะลงลิงก์แผนที่แล้วก็เบอร์โทรของทีมงานน้องๆฝ่ายขายของ KR Smart Car สาขาราชบุรี ให้กับคุณลูกค้าได้ทักทายคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ สื่อสารหรือว่าต้องการรายละเอียดรถยนต์คันนี้เพิ่มเติมหรือรถอื่นๆอีกหลายคัน รถเก๋งยังอยู่เยอะนะครับ พร้อมขายให้กับคุณลูกค้าได้ จับจองเป็นเจ้าของและรับรถไปใช้งานในช่วงก่อนปีใหม่ เราปล่อยรถให้กับคุณลูกค้าทุกวันนะครับ เราไม่ปิดแต่ว่าเจ้าหน้าที่และพนักงานของเราก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไป ครับก็ขอฝากไว้ด้วยกับ Honda City ปี 2018 นะครับสำหรับวันนี้ผม ปุ้ย KR พร้อมทั้งน้องจ๊อบ KR นะครับ วันนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมติดตามฝากกด Subscribe แล้วติดตามช่อง YouTube ของ KR Smart Car ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ